สวัสดีครับ พบกับวิชาหลักการตีความพระคัมภีร์เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันขออนุญาตแนะนำตัวผมนะครับ ผมชื่อพงษ์ระพีแพ่งนครนะครับ หรือพี่น้องสามารถเรียกผมว่าเต้ได้นะครับ เรียนจบจากปริญญาโทนะครับ ที่พระพิธรรมกรุงเทพและปัจจุบันรับใช้ที่คริสตจักรสารสัมพันธ์ธนบุรี ก่อนเราจะเริ่มเรียนนะครับผม อยากจะแจ้งเนื้อหาคร่าวๆเกี่ยวกับรายวิชาให้กับพี่น้องทราบนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ วิชานี้เป็นวิชาหลักการตีความพื้นฐาน เนื่องจากวิชานี้ในพระคริสตธรรมเราเรียนกันประมาณ 40 กว่าชั่วโมงนะครับ แต่ในหลักสูตรนี้เราย่อเนื้อหาลงเหลือเพียง 10 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาเพียงเบื้องต้นเท่านั้น แต่ก็เป็นเบื้องต้นที่ให้พี่น้องสามารถค้นคว้าและสามารถนำข้อมูลไปต่อยอดได้ นะครับ โดยเป้าหมายวิชานี้นะครับ พี่น้องสามารถตระหนักและเห็นคุณค่าของการตีความพระคัมภีร์ได้นะครับ ต้องตระหนักและเห็นคุณค่าว่าทำไมการตีความถึงสำคัญ และอันที่สองไม่เพียงแต่ตระหนักเท่านั้น พี่น้องต้องค้นคว้าและวิเคราะห์การตีความพระคัมภีร์ได้ พี่น้องต้องรู้ว่าเราจะหาแหล่งข้อมูลจากที่ไหน เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการวิเคราะห์ เรามีหลักอะไรในการวิเคราะห์ และเราจะวิเคราะห์ได้อย่างไร ตัววิชานี้ก็จะตอบโจทย์พี่น้องในตรงนี้ และมากกว่านั้นนะครับ วิชานี้จะช่วยให้พี่น้องรู้การประยุกต์เพื่อนำเอาไปใช้ได้นะครับ เราจะเรียนหลักการประยุกต์เพื่อเอามาใช้ในบริบทชีวิตของแต่ละคนนะครับ มีสิ่งที่พี่น้องต้องทำนะครับ อยู่ 4 อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือการเข้าเรียนนะครับ พี่น้องเข้าเรียนเวลา 5-10 นาทีก่อนเริ่ม เพื่อทำการเช็คชื่อ เมื่อพี่น้องเข้าเรียนแล้ว ขออนุญาตให้พี่น้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อภาษาไทย และพิมพ์ชื่อของพี่น้องลงในช่องแชท โดยเราจะให้พิมพ์ 2 ช่วงนะครับ คือช่วงแรกก่อนเริ่มคลาส แล้วก็ช่วงระหว่างคลาส มี 2 ครั้งด้วยกันนะครับ คือช่วงแรกในช่วงระหว่างคลาส ในกรณีที่พี่น้องไม่สามารถเข้าเรียนได้ เราจะมี Google Form ให้กรอก พี่น้องสามารถเข้าไปกรอก Google Form เขียนชื่อนามสกุล และเขียนบอกว่าพี่น้องได้เรียนรู้อะไรจากการเรียนครั้งนั้นๆ ไม่ต้องเขียนยาวนะครับ แค่ให้รู้ว่าพี่น้องได้เข้าเรียนแล้ว ในส่วนตรงนี้การเข้าเรียน และการบ้านนะครับ การบ้านทั้งหมดส่งวันที่ 30 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก่อนเที่ยงคืน การบ้านทั้งหมดส่งวันที่ 30 มิถุนายน ก่อนเที่ยงคืน นะครับ โดยเราจะมีการเฉลยการบ้านทุกครั้งก่อนเริ่มชั้นเรียน ดังนั้นหนุนใจพี่น้องว่าให้พี่น้องทำการบ้านมาก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าการบ้านจะสามารถส่งได้หลังเรียนถึงวันที่ 30 แต่ว่าพี่น้องควรจะทำการบ้านมาก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้มาทบทวนกัน มาลองคิด มาลองวิเคราะห์กันนะครับ คะแนนการบ้านนะครับ คิดเป็นคะแนนแค่ว่าส่งกับไม่ส่ง ดังนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าทำผิดทำไม่ถูกหักคะแนนหรือเปล่าไม่นะครับ เราคิดแค่ว่าส่งกับไม่ส่ง เนื่องจากผมรู้ว่าพี่น้องแต่ละคนมีพื้นฐานไม่เท่ากัน และเราต้องการให้พี่น้องได้นำหลักการไปใช้จริงๆ ได้ประยุกต์ใช้ได้มี feedback จากผู้สอนคะแนนจึงคิดเป็นส่งกับไม่ส่ง และ อันที่ 3 ก็คือรายงานนะครับ รายงานเราจะให้พี่น้องเลือกพระคัมภีร์1ข้อเพื่อเขียนรายงานความยาวไม่เกิน 1-2 หน้ากระดาษ A4 พี่น้องสามารถเขียนได้ในกรณีที่พี่น้องไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเขียนได้แต่ขอเขียนตัวบรรจงนะครับ ขอเขียนตัวบรรจงนะครับ ความยาว 1-2 หน้า A4 นะครับ โดยให้อธิบายบริบทนะครับ จุดประสงค์ของพระธรรมตอนนั้น ความหมายแล้วก็แนวทางการประยุกต์ใช้ในข้อพระธรรมที่ท่านเลือก โดยข้อพระธรรมที่เลือกนะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกอยู่ที่ลูกา 14 ข้อ 26 นะครับ คือบอกว่าถ้าใครมาหาเราและไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยา และพี่น้องชายหญิง แม้แต่ชีวิตของตนเอง คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ สิ่งที่พี่น้องควรพิจารณาจากข้อพระธรรมตอนนี้คือว่าชังบิดามารดาหมายถึงอะไร ขัดกับหลักคำสอนที่ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาหรือไม่ นี่คือข้อแรก และข้อที่2อยู่ใน1ยอห์นบทที่3ข้อ9ผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาป เพราะเชื้อของพระเจ้าอยู่ในคนนั้น และเขาทำบาปไม่ได้ เพราะเขาเกิดจากพระเจ้า พี่น้องต้องคิดว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปมีความหมายว่าอะไร ปัจจุบันคริสเตียนยังทำบาปหรือไม่ สอดคล้องกับหลักข้อนี้ยังไงบ้าง นี่คือข้อที่2และ3 1ทิโมธีบทที่2ข้อ12ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ผู้หญิงสั่งสอนหรือควบคุมชาย แต่ให้เธออยู่เงียบๆ สิ่งที่ควรพิจารณาก็คือว่าผู้หญิงควรอยู่เงียบๆ ไม่สอนหรือคุมผู้ชาย หมายความว่าอะไร และทำไม ปัจจุบันผู้หญิงต้องทำอย่างนี้หรือไม่ นะครับ มีทั้งหมด3ข้อนะครับ ทบทวนนะครับ มีอันแรกก็คืออยู่ในลูกานะครับ อันที่2อยู่ใน1ยอห์น และอันที่3อยู่ใน1ทิโมธี พี่น้องเลือกนะครับ1ใน3ไม่ต้องทำทั้ง3ข้อ แต่เลือกเอา1ใน3นะครับ เอามาเขียนรายงานความยาว 1-2 หน้ากระดาษ A4 นะครับ นะครับโดย ไปครับ และอันที่3นะครับเราจะมีการสอบกันโดยการสอบนะครับจะสอบผ่านทางระบบออนไลน์โดยวันและเวลาเรียนจะแจ้งให้พี่น้องทราบในภายหลัง นะครับตอนนี้ขอทำการเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเราจะแจ้งให้พี่น้องทราบในภายหลังแต่เราจะสอบผ่านทางการสอบออนไลน์นะครับ โดย สัดส่วนคะแนนนะครับมีการเข้าชั้นเรียน 20% การบ้าน 30% รายงาน 30% สอบ 20% รวมทั้งหมด 100% นะครับผู้เรียนต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า 60% ถึงจะผ่านคลาสนี้ นะครับดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่ว่าแค่พี่น้องเข้าเรียนแล้วก็ส่งการบ้านครบพี่น้องได้ไปแล้ว50คะแนนนะครับเหลืออีก10คะแนนจากรายงานแล้วก็สอบ ดังนั้นนะครับหนุนใจว่าให้พี่น้องผ่านทุกคนนะครับซึ่งเชื่อว่าพี่น้องสามารถผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค นะครับ เราจะไปดูเนื้อหาในส่วนแรกกันนะครับก็คือความสำคัญของการตีความพระคัมภีร์ นะครับ มีนวนิยายเรื่องนึงนะครับชื่อเรื่องว่า Animal Farm เรื่องย่อของนวนิยายเรื่องนี้ก็คือมีฟาร์มอยู่แห่งหนึ่ง เจ้าของเป็นคนที่ขี้เกียจแล้วก็กินเหล้า เขาดูแลสัตว์ในฟาร์มนั้นไม่ดี จนมาวันหนึ่งลูกหมูในฟาร์มเกิดปฏิวัติฟาร์มนี้ต้องการดูแลฟาร์มเขาก็เลยขับไล่เจ้าของฟาร์มนี้ออกไปแล้วก็มาปกครองฟาร์มนี้แทน โดยหมูตัวนี้เขาได้ออกกฎเกณฑ์ว่าสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน ในช่วงแรกที่มีการปฏิวัติ การอยู่อาศัยของสัตว์ในฟาร์มแห่งนี้ดีมากนะครับทุกคนอยู่อย่างเท่าเทียมกันจนกระทั่งเริ่มมีความขัดแย้งเกิดขึ้นหมูตัวนี้ได้พยายามขับไล่และกำจัดคนที่เห็นต่างทุกคนออกไป จนท้ายที่สุดเขาจึงได้ออกกฎใหม่ว่า สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันแต่มีสัตว์บางตัว อยู่เหนือกว่าคนอื่น นะครับแต่มีสัตว์บางตัวพิเศษกว่าคนอื่น นี่คือสิ่งที่หมูตัวนี้ทำและสุดท้ายนะครับหมูตัวนี้ก็เริ่มกินเหล้าเริ่มปล่อยปละละเลยในการดูแลฟาร์ม สุดท้ายแล้วหมูตัวนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับคนในตอนแรกที่ถูกขับไล่ออกไป เมื่อเราอ่านนวนิยายเรื่องนี้เราถามตัวเองว่า เรื่องนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเราถาม จากมุมมองของผู้อ่าน เราอาจจะตอบว่า เรื่องนี้หมายความว่า จงปกครองบ้านเมืองให้ดี อย่าลืมตัวเมื่อมีอำนาจ อย่าเป็นคนขี้เกียจเหมือนกับมนุษย์ในตอนแรก นี่อาจจะเป็นความหมายที่เราได้จากมุมมองของผู้อ่าน แต่เมื่อเรามองจากมุมมองของผู้เขียน ผู้เขียนเขามองว่าเรื่องนี้เป็นนวนิยายเสียดสีสังคม พูดถึงการปฏิวัติรัสเซีย ตัวละครแต่ละเรื่องทั้งคนทั้งหมูทั้งสัตว์ในเรื่องนี้ ถูกแทนที่มาจากคนสำคัญในเหตุการณ์นั้นๆ นะครับ ดังนั้นความหมายที่ผู้อ่านได้กับความหมายที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อ มีความหมายไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าทั้งสองคนตีความหมายนวนิยายเรื่องนี้จากมุมมองที่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วคำถามสำคัญก็คือว่าเราควรตีความตามมุมมองของใคร ตามมุมมองของผู้อ่าน หรือตามมุมมองของผู้เขียน พระคัมภีร์เช่นเดียวกัน เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราตีความ เราควรตีความตามเจตนาของผู้เขียน หรือตีความ มุมมองของผู้อ่านอย่างเรากันแน่ ก่อนที่จะพูดถึงบทสรุปนะครับ เรามาดู ทัศนะของการตีความหมายก่อน มีทั้งหมดอยู่2ทัศนะด้วยกัน อันแรกก็คือว่า เน้นที่เจตนาของผู้เขียน ทัศนะนี้อยู่บนหลักที่ว่าผู้เขียนเป็นผู้กำหนดความหมายของวรรณกรรม เราที่เป็นผู้อ่านมีหน้าที่สืบเสาะค้นหาว่าผู้เขียนต้องการสื่อความว่าอย่างไร โดยในงานเขียนของผู้เขียนเขาจะให้เงื่อนงำเราสามารถสืบเสาะหาความจริงจากเนื้อหาของเขาได้ เราจึงมีหน้าที่หาว่าผู้เขียนมีเจตนาอะไรต้องการสื่อสารอะไรกันแน่ ผมเรียกว่าเป็นมุมมองที่ผู้เขียนเป็นศูนย์กลาง ในขณะเดียวกันมีอีกหนึ่งมุมมองที่เน้นเรื่องของการตอบสนองของผู้อ่าน นะครับ ทัศนะนี้มองว่านะครับ เนื้อหาที่ผู้เขียนเขียนไม่สำคัญเท่ากับว่าผู้อ่านได้อะไร ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้อ่านมีความสำคัญมากกว่าเจตนาของผู้เขียน นี่คือหลักของทัศนะนี้ ดังนั้นวรรณกรรมเพียงเรื่องเดียวจึงสามารถตีความออกได้อย่างแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าผู้อ่านนั้นเป็นใคร วรรณกรรมเรื่องเดียวกันสามารถตีความได้แตกต่าง ขึ้นอยู่กับว่าผู้อ่านนั้นเป็นใคร และทัศนะนี้ได้ถูกนำมาใช้ในกลุ่มคริสเตียนด้วยเช่นเดียวกัน โดยเริ่มต้นมาช่วงหลังจากปลายศตวรรษที่ 20 ในเหตุการณ์ในกลุ่มแคร์ มีผู้นำแคร์คนหนึ่งนะครับ เริ่มนำแคร์กับพี่น้องประมาณ 10 คน เขาได้เปิดพระคัมภีร์กันและถามพี่น้องว่า คุณได้ความหมายอะไร จากพระธรรมตอนนี้ คนแรกตอบว่าผมได้อย่างนี้นะครับ ผู้นำกลุ่มแคร์เนื่องจากถูกสอนว่าห้ามขัดพี่น้อง เขาจึงบอกว่า โอ้ นั่นเป็นความหมายที่ดีนะ แล้วคุณล่ะได้ความหมายอะไรบ้าง คนที่สองตอบ เขาก็บอก โอ้ ความหมายที่ดีมาก ดีเหมือนกัน เขาไล่ถามทีละคนจนครบทุกคน ซึ่งความหมายที่แต่ละคนบอก มีความแตกต่างกัน และบางความหมายมีความขัดแย้งกันเองด้วย และตอนจบของเหตุการณ์นี้ก็คือหัวหน้าแคร์ก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันในวันนี้และอธิษฐานแยกย้ายกลับกันไป เมื่อจบหลังจากกลุ่มแคร์ หัวหน้าแคร์ก็เกิดคำถามว่า ตอนแรกเขาเข้ามากลุ่มแคร์ด้วย ความหมายของพระธรรมตอนนี้เพียงแค่อย่างเดียวแต่เมื่อกลับออกไปเขากลับค้นพบว่าพระธรรมตอนนี้มีความหมาย10อย่าง นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการตีความในการที่มองว่าการตอบสนองของผู้เขียนเป็นสำคัญ การมองแบบนี้ทำให้เราพลาดจากเจตนาของผู้เขียนว่าผู้เขียนต้องการอะไรและทำให้สิ่งที่ผู้เขียนเขียนนั้นไม่มีความหมาย เพราะความหมายไปอยู่ที่ตัวผู้อ่านเป็นหลัก ดังนั้นแล้วนะครับวิธีการอ่านพระคัมภีร์เราจึงไม่ได้มองที่ ผู้อ่านเป็นศูนย์กลาง แต่พระคัมภีร์เรามองที่ เจตนาของผู้เขียนหรือพระเจ้าเป็นศูนย์กลางต่างหาก ยกตัวอย่างการสื่อสารนะครับ การสื่อสารจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ส่งสารหรือผู้พูดต้องการจะแปลงความรู้สึกที่ต้องการจะสื่อออกมาเป็นคำพูดเป็นตัวหนังสือเป็นข้อความ เช่นผู้ชายคนนี้นะครับเขาเกิดชอบผู้หญิงคนนี้ เขาจึงแปลงความรู้สึกออกมาผ่านช่องทางต่างๆเป็นคำพูดเป็นสีหน้าเป็นข้อความเพื่อจะสื่อสารให้อีกฝ่ายรับทราบ หากอีกฝ่ายสื่อสารแล้วฟังเข้าใจความหมายที่ผู้พูดต้องการจะสื่อการสื่อสารก็เกิดขึ้น ครับการสื่อสารก็เกิดขึ้นแต่ในทางตรงข้ามการสื่อสารจะไม่เกิดขึ้นหากผู้รับข่าวสารไม่เข้าใจเนื้อหาสาระของนั้นของสิ่งที่ผู้สื่อต้องการจะสื่อหรือเข้าใจผิดไป การสื่อสารจะไม่เกิด ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเขามีความรู้สึกกับผู้หญิงคนนี้ เขาก็เลยอยากจะบอกผู้หญิงคนนี้ว่า คิเรเดะ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น คิเรเดะแปลว่าสวย เขาก็พูดออกไปนะครับ แต่เนื่องจากคำพูดนี้ได้ผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆผ่านถนนผ่านเสียงผู้คนนะครับทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้ยินไปว่าขี้เหร่ เอ๊ะ ด่าฉันหรือเปล่านะ เธอเป็นใครทำไมมาด่าฉัน การสื่อสารก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นการสื่อสารที่ดีก็คือว่าผู้ฟังเข้าใจว่าผู้พูดต้องการจะสื่อสารอะไร ผู้ฟังต้องเข้าใจว่าผู้พูดต้องการจะสื่อสารอะไรการสื่อสารจึงจะเกิดขึ้นแต่การสื่อสารจะไม่เกิดหากผู้ฟังไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้พูดต้องการจะสื่อหรือเข้าใจผิด เช่นเดียวกันกับการอ่านพระคัมภีร์นะครับ การสื่อสารเกิดขึ้นเมื่อผู้รับสารเข้าใจเจตนาของผู้สื่อสารนะครับ ดังนั้นการตีความเป็นเรื่องของการสื่อสารเช่นเดียวกัน ผู้เขียนบันทึกเจตนาของเขาเพื่อสื่อสารกับเราผู้อ่าน ดังนั้นเราจึงต้องถอดความหมายของผู้เขียนให้ได้ความหมายที่ตรงหรือใกล้เคียงกับเจตนาของผู้เขียนให้ได้มากที่สุด เพื่อเราจะเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วผู้เขียนต้องการสื่อสารอะไร และเมื่อเราทำแบบนี้เราจะเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการจะสื่อสารกับเราในเรื่องอะไร และเมื่อเรานำเรื่องนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิต ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉะนั้นความหมายจึงมีความหมายเพียงความหมายเดียว ก็คือความหมายตามเจตนารมณ์ของผู้เขียน ยกตัวอย่างเช่น มีป้ายห้ามขึ้นสะพานนะครับ ป้ายนี้เราอาจตีความได้ว่า ขึ้นสะพานได้ ถ้าเกิดไม่มีตำรวจ ถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ขึ้นได้ถ้าเกิดไม่มีตำรวจ หรือบอกว่าขึ้นได้ถ้าเป็นตอนเช้าตำรวจไม่ว่า ไม่ว่าเราจะตีความข้อความบนป้ายนี้อย่างไรนะครับ แต่ว่าตำรวจที่รอเราอยู่ปลายทาง เขาบอกว่าเขาตีความข้อความนี้ตามตัวอักษร ไม่ว่าเราจะเหตุผลร้อยแปดพันเก้าใดมาพูดก็ตาม แต่ตำรวจตีความเนื้อหานี้ตามตัวอักษร เช่นเดียวกับยาบนฉลากนะครับ ยาบนฉลาก ยานี้บอกว่ายาอันตรายห้ามรับประทาน ไม่ว่าเราจะคิดเห็นอย่างไร เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะทำอย่างไร ตัวยาตัวนี้ก็ไม่สามารถรับประทานได้ เพราะความหมายมันบอกว่าห้ามรับประทาน ถ้าเกิดเราไม่สนใจความหมายนั้น และเรารับประทาน ก็จะเกิดผลเสียกับเราขึ้น ดังนั้นนะครับ ความหมายพระคัมภีร์จึงขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้เขียน ความหมายของพระคัมภีร์จึงขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้เขียนเท่านั้นนะครับ พระคัมภีร์หนึ่งตอนมีความหมายเพียงความหมายเดียว การที่เราอ่านพระคัมภีร์โดยเพียงแค่คิดว่าความหมายมันคืออะไรตามผู้อ่านเป็นศูนย์กลาง จะเกิดปัญหาสิ่งหนึ่งคือว่าเราจะเกิดการที่เรียกว่าเก่าๆกว้างๆ เมื่อเราศึกษาเราจะได้เนื้อหาที่มันเก่าๆวนเรื่องเดิมๆและเป็นเนื้อหากว้างๆ เช่นเรามักจะอ่านได้ว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าดูแล พระเจ้าเลี้ยงดู พระเจ้ายิ่งใหญ่ เนื้อหาเราจะกว้างๆวนๆอยู่ที่เดิม ไม่ได้มีความลึกซึ้งในถ้อยคำที่พระเจ้าต้องการจะสื่อสารกับเรา แม้ว่าการอ่านแบบนี้สิ่งที่เราตีความได้จะไม่ขัดกับเนื้อหาภาพรวมของพระคัมภีร์ แต่ว่าเราขาดความลึกซึ้ง และทำให้การศึกษาพระคัมภีร์กลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับเรา ฉะนั้นแล้วทั้งที่ความจริงพระคัมภีร์มีเรื่องราวให้เราศึกษาอย่างมากมาย และพระเจ้ามีความจริงอีกมากมายที่อยากจะเปิดเผยกับเรา เพียงแค่เราอ่านอย่างถูกต้อง ดังนั้นคลาสนี้ผมย้ำนะครับว่าพระคัมภีร์หนึ่งตอนมีความหมายเพียงความหมายเดียว ก็คือความหมายตามเจตนาของผู้เขียนนะครับ นี่คือเนื้อหาในส่วนแรก